สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนค่ะ มากินต้มจืด ต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูด้วยค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ มื้อนี้กินอย่างเดียวเด้อค่ะ ซดน้ำมันฮ้อนเนาะ ต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมู แซ่บหลายค่ะ อร่อยมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube เด้อค่ะ มื้อนี้ได้หน่อไม้มาเด้อค่ะ หน่อใหญ่ๆเนาะ สดพร้อมค่ะ หน่อไม้บ่แพงเนาะช่วงนี้ค่ะ ได้มาสองหน่อใหญ่ๆเลยค่ะ สิเอามาหั่นต้มจืดเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มาต้มจืดใส่กระดูกหมูเด้อค่ะ ขั้นแรกเฮาก็มาปอกก่อนเนาะ ได้กระดูกหมูมาพร้อมค่ะ กระดูกหมูก็ได้มาแล้ว ต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูค่ะ เปิดแก๊สกันค่ะ เปิดแก๊สต้มน้ำให้เดือดเด้อค่ะ แล้วค่อยใส่กระดูกหมูเนาะ แล้วก็สิมาเฮ็ดหน่อไม้ หั่นหน่อไม้เนาะค่ะ อันนี้กระดูกหมูเตรียมไว้แล้วค่ะ กระดูกหมูสดๆเด้อค่ะ มาหั่นหน่อไม้กันเลยค่ะ หั่นหน่อไม้ก็ต้องต้มอีกเด้ นี่ หม้อต้มหน่อไม้นี่ เดี๋ยวเปิดแก๊สไว้ก่อน เปิดแก๊สไว้ก่อน จะได้มาต้มหน่อไม้ โอ้ย แก๊สบ่ทันติดตัวนี้ เปิดไหม ต้มน้ำให้มันเดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวหั่นหน่อไม้ก่อนเด้อ หั่นหน่อไม้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย หน่อไม้จังแม่นหน่อใหญ่ มาต้มหน่อไม้กันค่ะ ปอกก่อนเด้อนี่ ปอกก่อน ปอกหน่อไม้ก่อนค่ะ ปอกแล้วก็หั่นฝอยๆ หั่นบางๆค่ะ เอาอ่อนๆมาเลย แก่ๆบ่เอา เอาอ่อนๆมันค่ะ เอาอ่อนๆมันเนาะ เอาอ่อนๆมาเลยนะคะ เนาะ หน่อไม้บ่แพงแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ หน่อไม้ถูกแล้วค่ะ โลละ 20 บาทนี่ถือว่าถูกแล้วนะ โลละ 20 บาทก็ถือว่าถูกแล้วเนาะ เอามาหั่นเป็นแผ่นๆค่ะ ต้มจืดนะ มาดูวิธีการหั่นเลยค่ะ เอาบางๆมันเนาะ อ่อนๆค่ะ หน่อหนึ่งก็ได้ส่ำนี้ละ เอาออก เอาอันที่แก่มันออกค่ะ อันที่แก่บ่ต้องเอาเด้อค่ะ มันแก่ เพราะว่าหน่อไม้บ่อดดอก หน่อไม้บ่อด อันนี้ก็แก่ตัดออกอีกโลดนี่ นี่ก็แก่ตัดออกอีกโลดค่ะ ทิ้งหลายๆโลด ปาดเอาอันอ่อนๆมันค่ะ ต้มเด้อค่ะ หน่อหนึ่งก็ได้บ่หลายดอก ตัดทิ้งหลายกว่า หน่อใหญ่ซื่อๆ ต้มให้มันจืดค่ะ แล้วก็ต้มใส่กระดูกหมูเนาะ หั่นบางๆเด้อค่ะ หั่นบางๆ หั่นบางๆเนาะ หน่อไม้อันนี้สำหรับต้มจืดเนาะ หั่นบางๆ นี่ก็แก่ได้ตัดออกไปโลดนี่แก่บ่ต้องเสียดายค่ะหน่อไม้บ่อด หน่อไม้หลายอยู่ค่ะ บ่ต้องเสียดาย ได้อย่างหลายเลยค่ะ สองหน่อนี่ค่ะสองหน่อ ได้หลายหลายหน่อไม้สดๆเอาอ่อนๆมันเด้อค่ะแก่ๆบ่เอาดอกมันได้มันหลาย ซื้อมาสองหน่อได้หลายหลาย หั่นเป็นชิ้นบางๆแล้วก็ต้มต้มให้มันจืด ต้มใส่กระดูกหมูเนาะต้มก่อนเด้อต้มน้ำเปล่าก่อน บ่ต้องเอาแก่ๆมันดอกค่ะอ่อนๆ หน่อไม้มันอ่อน หน่อไม้หลายหลาย ซื้อมาโลละ20นี่ สองหน่อนี่55 บาทบ่แพงดอก หน่อไม้ ได้เยอะมากเลย โอ้ยเหงื่อแตกเลยนะปอกหน่อไม้เนี่ย น้ำเดือดแล้วค่ะน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วเด้อค่ะ ได้หลายบ่ หน่อไม้หลายหลายค่ะ น้ำเดือดแล้วเด้อมา น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วค่ะมา ใส่หม้อต้มเลยค่ะใส่หม้อต้มโอ้เดือดแล้วเด้นี่เดือดแล้วเดือดแล้ว อันนี้หม้อกระดูกหมูใส่กระดูกหมูไปพร้อมเลยค่ะ อันนี้กระดูกหมูต้มให้มันเปื่อยก่อนเด้อค่ะ กระดูกหมูเนาะอันนี้ต้มกระดูกหมูให้มันเปื่อยก่อน เดี๋ยวจะค่อยช้อนฟองออกด้วยค่ะ กระดูกหมู อันนี้หน่อไม้เราก็จะต้มลงไปให้มันเปื่อยให้มันหายขมเนาะ ต้มบ่โดนดอก ต้มบ่โดนดอกเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งก็ได้กินแล้วต้มบ่นานดอกต้มกระดูกหมูให้มันเปื่อยก่อน หน่อไม้สองหน่อได้เยอะนะเนี่ย พอแล้วเดี๋ยวรอให้มันเดือดจ้ารอให้มันเดือดนะจ้า เราก็มาล้างเขียงล้างกระมังล้างถาดเสร็จนะจ๊ะ ต้มจืดกระดูกหมู ใส่หน่อไม้ค่ะ เราก็มาล้างของให้เรียบร้อย ร้อนมากเลย ต้มให้มันเดือดก่อนค่ะ เราก็มาล้างถาดคว่ำเนาะ เดี๋ยวก็เดือดแล้วเดี๋ยวก็เดือดแล้วนะคะสักพักหนึ่งก็ได้กินแล้วต้มจืดกระดูกหมูเดี๋ยวเราก็จะไปหุงข้าวเด้อทีนี้ ยายไก่ก็จะไปหุงข้าวเด้อค่ะทีนี้ ต้มจืดกระดูกหมูต้มกระดูกหมูมันไปเปื่อยก่อนค่ะค่อยช้อนฟองออกเด้อค่ะ กระดูกหมูต้มจืด เราก็มาเตรียมทำ จัดวางของให้มันสะอาดเนาะ รอให้มันเดือดค่ะรอให้มันเดือดเด้อหน่อไม้ต้มนี่ให้มันจืดต้มให้มันจืดเด้อค่ะต้มให้มันจืด เดี๋ยวสักพักมันก็จืดค่ะสักพักหนึ่ง ต้มไปเรื่อยๆเนาะ ดูกหมูของเราก็เดือดเราก็คอยช้อนฟองออกนะคะน้ำต้มจืดมันจะได้ใสจ้า คอยช้อนฟองออกนะคะ น้ำต้มจืดของเรามันก็จะได้ใสแล้วก็จะอร่อยค่ะ มันก็จะมีฟองออกนิดๆเราก็ช้อนออกนะคะ น้ำต้มจืดของเรา ช้อนฟองออก เพราะว่ากระดูกหมูมันสด สดมากเลยกระดูกหมูมันซื้อกระดูกหมูสดสดเหมือน ช้อนฟองออกค่ะมันจะน่ากินเนาะน้ำซุปมันจะใสเนาะค่ะ น้ำซุปมันจะใสนะ ช้อนฟองออก ต้มกระดูกหมูให้มันเปื่อยค่ะ หน่อไม้ของเราก็เริ่มเดือดแล้วต้มไว้สักพักหนึ่งเด้อค่ะ หน่อไม้ของเราก็เริ่มเดือดแล้วเด้อค่ะต้มไปอีกสักพักหนึ่งเด้อค่ะต้มให้มันจืดๆแน่ย่านมันขมเนาะขมแล้วมันสิบ่แซ่บเนาะค่ะ หน่อไม้อ่อนๆเด้อเอาแต่อ่อนๆมันค่ะ สองหน่อใหญ่ๆตัดเอาแต่อ่อนๆมันเด้อค่ะ มันได้หลาย โลละ20 บาทค่ะโลละ20 บาทหน่อไม้ไผ่หวานเนาะต้มจืดเนาะ ต้มจืดกระดูกหมู อันนี้ก็กระดูกหมูต้มนี่ต้มไว้เปื่อยๆค่อยช้อนฟองออกค่ะน้ำซุปมันเด้อนี่น้ำซุปมัน น้ำซุปมันค่ะเดี๋ยวสักพักก็ได้กินแล้ว พอแล้วจ้าพอแล้วต้มดนแล้วพอแล้วค่ะ เตรียมล้างเด้อค่ะเอามาล้างก่อนเอามาล้างก่อน อันนี้หม้อต้มกระดูกหมูเด้อค่ะหม้อต้มกระดูกหมู หม้อต้มกระดูกหมูนะคะ มองเห็นบ่หม้อต้มกระดูกหมูเด้อค่ะ หม้อต้มกระดูกหมูนะคะ ต้มให้มันเปื่อยๆค่ะ เวลามันมีฟองก็ช้อนฟองออกเด้อค่ะ เวลามันมีฟองก็ช้อนฟองออก ต้มไปเปื่อยค่ะต้มไปเปื่อย ค่อยช้อนฟองออกน้ำมันจิตใสเด้อค่ะ เดี๋ยวสักพักก็ใส่หน่อไม้ได้แล้วค่ะ ช้อนฟองออกนะคะ น้ำซุปมันจะได้สวยมันจะได้ใส มันก็จะน่ากินด้วย ช้อนฟองออกค่ะ ย้ายเตาแล้วย้ายเตามาไว้เตานี้ เตรียมที่ล้างหน่อไม้มาใส่แล้วเด้อทีนี้ เตรียมจะล้างหน่อไม้มาใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปล้างหน่อไม้ก่อนค่ะล้างหน่อไม้รอก่อน กระดูกหมูของเราก็เริ่มเปื่อยแล้ว กระดูกหมูของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วค่ะแล้วมาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะ เราก็มาใส่ รสดีใส่ลงไปจ้ารสดี รสดีใส่ลงไป ใส่ดอกเกลือจังหน่อยค่ะพี่น้อง ดอกเกลือด้วยค่ะนี่ดอกเกลือค่ะ ใส่ดอกเกลือไปนิดนึง โอ้ยผงชูรสยายไก่หมดแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้รสดีก็อร่อยอยู่แล้ว อันนี้คือดอกเกลือนะคะดอกเกลือ ใส่ลงไปค่ะดอกเกลือ กระดูกหมูของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วเนาะต้มนานแล้ว ทิมน้ำเบิ่งก่อนพอดีบ่ พอแล้วรสชาติอร่อยแล้ว ใส่หน่อไม้กันลงไปเลยจ้าหน่อไม้เขาต้มไว้โดนแล้วเด้นี่หน่อไม้ใส่ไปหลายๆค่ะใส่ไปหลายๆเด้อหน่อไม้สองหน่อบักใหญ่นี่ มาหั่นเอาแต่หยอดๆมันเด้อค่ะ เคี่ยวไป ต้มไปเปื่อยๆจังแซ่บเด้อค่ะหน่อไม้นี่ หน่อไม้ต้มกระดูกหมูค่ะ เดี๋ยวตักแบ่งไปให้น้องกินด้วยยายไก่กินไม่หมดหรอกค่ะ น่ากินมากๆเลยเดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนเพราะว่าใส่หน่อไม้มันก็เลยไม่เดือด ให้มันเดือดพักหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมากินกันค่ะ รสชาติพอดีแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ไปแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะไม่เข้มข้นสักหน่อยอ่ะเติมรสดีไปหน่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงแล้วเด้อทีนี้ ชูรสก็ไม่ต้องใส่ ใส่รสดีพอ เดี๋ยวรอเดือดค่ะรอเดือดแล้วก็ได้กินค่ะหุงข้าวรอแล้ว หุงข้าวรอแล้วนะจ๊ะ เริ่มเดือดแล้วเลยค่ะเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวมากินกันจ้า สุกแล้วค่ะต้มจืดหน่อไม้สุกแล้วเด้อ ตักไปกินก่อนบัดท่านี่ น่ากินมากๆเลยค่ะต้มอย่างเปื่อยเลยเนาะหน่อไม้ขั้นต้มบ่เปื่อยมันก็บ่แซ่บเนาะ ต้มหม้อใหญ่เด้อค่ะ ต้มจืดหน่อไม้นะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันจ้า ต้มจืดเนาะ ต้มจืดหน่อไม้ไผ่หวานใส่กระดูกหมู เมนูอร่อยนะคะเมนูอร่อยมากินน้ำกันจ้า ห่อนมือห่อนมือ ร้อนมือนะจ๊ะเดี๋ยวหาจานมารองก่อนจ้า ร้อนมือ นี่แน่ได้จานแล้ว ได้จานแล้วนะคะ ฮ้อนมือ น้ำซุปของเราก็น่ากินมากเลย ต้มจืดกระดูกหมู ใส่หน่อไม้จ้า เป็นตาแซ่บบ่ มองเห็นบ่ แซ่บบ่คะ แซ่บบ่ น่ากินไหมคะ ต้มจืดกระดูกหมูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ มาอร่อยด้วยกันจ้า อร่อยอร่อยด้วยกันนะจ้า แซ่บๆ ด้วยค่ะ แซ่บๆ ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊ส ต้มนานแล้วปิดแก๊สก่อน ไปกินต้มกระดูกหมูด้วยกันจ้า ทุกคนมาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า